สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับเจ้า Yamaha R สาม ปี สองพันสิบหก นะครับผมไปเป็นคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะ อันนี้ก็ใส่ลายแต่งมาให้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือจะเรียกว่าลาย เอช พี ลายก็ได้ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกัน คันนี้เนียนๆ สวยๆ กิ๊บๆ เลยครับ มา เรามาไล่ของแต่งกันดีกว่า ของแต่งที่เราเห็นหลักๆเลยคือลาย เป็น เอช พี ลายนะ ชิลเนี่ย ชิลเดิม กระจกเดิม สายคลัตช์แต่งระฆังทอง มือคลัตช์แต่ง การเบรกครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะ คันนี้ ยางหน้ายางหลังเหลือๆเลยครับผม ดอกเต็มๆเลยคันนี้ แข้งเครื่องซ้ายขวาเนียนกริบเลยครับผม ไล่คอฟูออกมาเป็นอาคาปลาย สิบสี่ นิ้วนั่นเอง โซ่สเตอร์เนี่ยเหลือๆเลย เดี๋ยวผมขัดให้ก่อนส่งนะครับผม ท้ายเดิมนะ อ๋อ นี่เขามีของแต่งมาให้นี่ครับ เป็นกันรอยถังของ Yamaha กันรอยฝาถังก็ Yamaha เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันคันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ ไมล์เล็กๆน้อยๆกำลังพอดีมือเรา คันนี้นะครับผมรายละเอียดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ทางเพจ RR Superbike นะครับ หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ